ทุเลาเบาบางลง เท่านั้นใช่ค่ะทุกวันนี้พ่อแม่ก็สำคัญทุกวันนี้เลไลไปงานคอนเสิร์ตนะ เลไลก็สิ่งแรกเลยเวลาไหว้เจ้าที่เจ้าทางเวลาเลไลไปเล่นคอนเสิร์ตแต่ละที่ไหว้ ที่เวทีนะคะก่อนขึ้นคอนเสิร์ตเลไลก็เอ่ยพ่อแม่ก่อนเป็นอันดับแรกเลยคือ ขอพรพ่อแม่ วันนี้ขอให้เราทำการแสดงราบรื่น ขอให้เราไม่มีอุปสรรคในการทำงานขอให้มีแต่คนรักคนเมตตาให้เราโดนจิตโดนใจให้มีคนเข้ามาดูเราแล้วก็ให้เราทำงานนี้อย่างมีความสุขสิ่งแรกเลยไลขอเลยคือพ่อแม่อันดับหนึ่งอันดับสองก็คือครูบาอาจารย์ที่เรานับถือแล้วก็อยากจะขอพรท่านนะคะแล้วก็ อีกอย่างเลยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือเคารพนะคะก็จะเป็นพ่อแกเป็นหลวงพ่อวัดต่างๆแล้วก็สุดท้ายเลยก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่ที่เรา ได้ยืนอยู่ตรงนั้น ค่ะก็คือพ่อแม่เราเป็นอันดับแรกอยู่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกเม้นต์วันนี้ก็ได้คุยเลยเนาะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แบบว่าชอบในสิ่งที่เรามองไม่เห็นเพราะว่า ไม่ว่าจะผี ไม่ว่าจะอะไรเอ่ยเลไลแบบ เลไลผ่านมาหมดแล้วนะเจอมาหมดแล้วนะ จากคนที่แบบโคตรกลัวผีอ่ะกลัวมากกลัวสุดๆอ่ะกลัวแบบโคตรกลัว แต่ทุกวันนี้ถามว่ายังกลัวไหมก็กลัวถ้าเกิดเขามาไม่ดีแต่ถ้าเขามาดีก็ไม่กลัวนะคะ คือผ่านมาหมดแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ช่องเลไล The Ghost อันนี้คือผ่านมาหมดแล้วจริงๆค่ะ เลยรู้สึกว่า เราต้องอยู่แบบใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจโลกมนุษย์แล้วก็ โลกทางธรรมนะคะ ทุกวันนี้มีคนที่เราเกลียดไหม มีคนที่เราอยากจะฆ่ามันไหมมีค่ะ แบบที่เราอยากจะแบบไปบีบคอมันตายก็มีค่ะแต่ เราทำอะไรไม่ได้เราเกิดมาแล้ว เราไม่มีใครรักเราทุกคน ไม่งั้นเราก็ต้องไปฆ่าทุกคนนะคะ มันไม่มีใครรักเราทุกคนเราก็ไม่มีใครเกลียดเราทุกคนเราชั่งดูแล้วอ่ะมีคนที่รักเรามากกว่านั่นเราก็เลยต้องปล่อยวางนะคะ เบี้ยแก้ของหลวงปู่ศิลายังมีเหลือบ้างเปล่า มีค่ะแต่ว่าเก็บเอาไว้เองนะคะเพราะว่าที่เลไลไปเนี่ยรู้สึกว่าจากวัดน่ะมันจะหมดแล้วนะคะ เลไลก็เลยเก็บไว้เองค่ะ เก็บไว้เองเหลือประมาณ 2 อันได้มั้งคะ เหลือประมาณ2 อันเบี้ยแก้หลวงปู่ศิลานะคะ หลวงปู่ศิลาเนี่ยเลไลก็จะเล่านิดหนึ่งนะคะหลวงปู่ศิลาเนี่ยเลไลได้ไปพร้อมตอนที่เลไลไปหาปู่กับย่าที่คำชะโนดนะคะขากลับมาเลไลก็แวะหลวงปู่ศิลา แล้วเหลือเชื่อยิ่งกว่านั้นค่ะหลวงปู่ศิลานะคะทุกคนฟังนะเลไลก็ไม่ได้เจอท่านเอาจริงคลาดเคลื่อนกับท่านแค่ประมาณ1 ชั่วโมงเองนะคะก็ไม่คิด เพราะเราไปแวะที่หลวงตามหาบัวอยู่นานมากค่ะเราก็เลยพลาดกับหลวงตาหลวงปู่ศิลานะคะแล้วตอนที่เราจะออกรถมาเนี่ยเพื่อนน้องแอนนะคะเขาบอกว่า ให้เอาน้ำมนต์จากวัดหลวงปู่ศิลามาให้หน่อยได้ไหม เลไลก็เลยแบบได้ยินกันบนรถอ่ะก็เลยให้พี่คนขับรถแล้วก็แบบน้องอะไรเงี้ยลงไปเอาน้ำมนต์กันแล้วแต่ตัวเองอ่ะลืมแต่ตัวเองอ่ะมัวแต่แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะมีความสุขกับการที่ วัตถุมงคลที่เราได้มาเราก็ดูแต่วัตถุมงคลเอยอะไรเอยมัวแต่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่ได้นึกค่ะว่าเราอ่ะจะต้องเอาน้ำมนต์กลับบ้านแล้วน้องแอนอ่ะเขาก็เอาน้ำมนต์กลับมาให้เพื่อนเขาซึ่ง พ่อของเพื่อนเขาอ่ะป่วยอยู่โรงพยาบาลค่ะ